อย่ามา easy เลย อะไรอ่ะ โอ้ง่ายอยู่แล้ว เก่ง ฮะ ไม่รู้เก่งเปล่าคะไม่รู้เก่ง โอ๊ย ไม่เห็นช่องโทษโทษโทษ ไปหน่อย เอออยู่ตรงนี้แหละ โอ้ผิดแบบ อะไรอ่ะเอามา ว้าวอะไรนะ เดี๋ยว พัดโค เป๋หมดเลย ผิดทางโอ้ ปัดเป๋หมดเลย ตายพ่อภาพคนอื่นเลยอ่ะ ฉันอยู่ที่สีเขียวตรงนี้ ฉันไม่ตาย ตายได้ไงอ่ะเอ้ยพื้นลื่นพื้นลื่นพื้นลื่นอุ้ยลื่นลื่นลื่นอุ้ยโอ้ยโอ้ยตูดลื่น ขี้เกียจแต่งตัวกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้เลย อยากกลับมาเหมือนเดิม ฉันดูกับ อะไรนะ ว้า คือ ฉันดูกับอะไรไม่รู้ว้ายพี่กยา ไปดูคลิปพี่แป้ง ปึ๊ดปึ๊ด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้ว ปึ๊ดปั๊บเป๋ ปึ๊ดปั๊บเป๋ ปึ๊ดปั๊บเป๋อ้า ไปถึงแล้ว โอ้อย่าเพิ่งปัดเป๋หมดเลย ทำให้หนูปัดเป๋ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือหน้าจออย่ามายุ่งกับหน้าจอเราเลย เบาอย่า คือหน้าจอหมดเลย เล่นยากจัง ไปคิวยิงก่อน น้องกลัวจังเลยน้องรู้แล้วว่าผ่อน นี่กระโดดไปเลย easy easy boy ครับ ไม่ยากตรงไหน โอ้ที่ได้มากเลย โอ้ย ชนนี่นะ โกงได้ด้วย ตียังไงเหรอ ยังไม่ผ่านปัดเป๋หรอก โอ้ ไม่สน ไม่ตายหรอกยอมแล้ว อุ้ยเห็นไหมไม่ตายไม่ตายดู ยิ้ว เขาไม่รู้แน่นอน เป๋โอเคปัดเป๋พอดี อันนี้ easy มากเลยสีเหลือง ง่ายได้สีเหลืองอ่ะ เป๋มาก เราจะดับสุดท้ายสิว่าโอ้โห ยากเกินปุยมุย Hello Hello ระดับสีเหลืองค่ะ ระดับสีเหลือง แต่จะผ่านไม่ได้เลย เฮ้เฮ้เฮ้ ถึงเวลาแก้คนแล้ว ใครเดินมาตรงนี้ใครเดินไปต้องตายก่อนนะคะ ปัดเป๋ไม่พอไหม พอคน เรียก อ้า มันขึ้นจอยมันเดินได้ ว้าวหนูพร้อมแล้ว มันเดินได้ ดีซี บอกแล้วว่ามัน easy easy ปัดเป๋ ง่ายอยู่ได้ แต่ขวายขวางให้ฉันไปไม่ได้หรอ หน่อยแน่ไม่ได้หรอกนะฮ่าฮ่าฮ่า อีแปะโอ้ย เฮ้เฮ้ฉันโกงได้ด้วย ฮ่าฮ่า ฉันต้องมาเล่น obby โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องฉันต้องมาเล่น obby โอ้ obby ไม่ง่ายได้กว่าที่เลย ได้เย้ย เย้ย อี เหยียบขึ้นมาเลย ไม่สน ทำยังไงนะ อ้าว ไปดู ไม่เป็น โอ้ ขอมาถึงจะไป ทำไงดี เราเล่นแบบนี้ไม่เป็นด้วย easy ไม่มากเลย ยะ อุเย่ดีใจจังเลย easy boy เราต้องสู้ไว้ก่อน โอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย สุ่มดีกว่า เธอบอกเราสุ่มได้ใช่ไหม โอ้อีอา ว้าว อะไรน่ะ อะไรอะ พัดได้อย่างง่ายได้เหรอ ไม่ซื้อของ โอ้บัตเปิด ง่าย easy มากเลย โอ้ยด้านเหลืองไม่ easy มากเลยอ่ะ easy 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 เอ้า โคตรโคตรของโคตรเลย ว้า วิ่งเราบินได้ วิ่งว้ายเกือบตายได้แล้ว อันนี้ easy มากเลย บินได้ easy จะดับปีนได้ไหมอ่ะอยากปีน ปีนเอาไม่ปีนด้วย ไม่ปีนด้วย จะวิ่งเดินได้ง่ายๆเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บง่ายจัดอ่ะ ง่ายมากเลยมันเริ่มตรงใด ยังไง ขึ้นไม่เป็นเว้ย ผ่านไปเลย ฮ่าฮ่า ไม่มีใคร save จุด save ได้แน่นะ นั่นใครอยู่ตายอยู่แถวธงฝั่งแดง อันนี้ easy มากเลยง่าย โอเค ตอนนี้เราอยู่สีแดงแล้ว ชี้ฉันไปทางนี้ใช่ไหมอ้าว นายหลอกฉัน โอ้ยนายชี้ที่อันนี้เหรอ ฉันเพิ่งมารู้ ฉันโซ่วีจริงๆฉันที่ฉันเกือบบอก ตรงนี้ยากมากเลย โอ้ยง่ายสำหรับฉัน มากเลยอ่ะ ตายอ่ะ ง่าย easy boy เอออะไรนะ ไม่ยากจังเลย นี่ข้ามไปเลยโอ้ยไม่ไหว ชูไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ต้องแข่งให้ง่ายๆเลยอ่ะ ยากสำหรับฉันเหรอเนี่ย ยากจังเลยโอ้ย บ้า บ้า ผ่านไปทางไหนดีฉันจะผ่านไปทางไหน ฉันต้องผ่านไปทางด้านหน้าหรอจังจังเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่มีที่ผ่านแล้ว เฮ้ยเขารู้ไม่ได้อ่ะ มันยากเกินไป อยาก เกินไป
ใช่เหรอใช่ไปทางนี้เหรอ
ใช่มันมีลูกศรชี้ ข้างหน้า ดูเซฟอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วก็ไปข้างหน้า ตรงนี้ easy เคยเล่นมา แต่ว่ามันไม่มีที่หลบ โอ้โน กว่าที่จะเปิดได้ ขอให้ได้อันนี้สองอัน อันนี้ด้วยแถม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  อยากเครู้คืออยากได้ทั้งหมดเลยอยากเอาไปแกล้งเพื่อน ใครมาถึงเลเวลตรงนี้หนูจะทำการจัดการ ดูสิมีใครโดน ดักเรา หน้าสีเหลืองอะ ใครอยู่ด่านสีเหลืองมาดูดิ อุ้ยนี่โคตรสวยแน่นอนเลยอะ คนสวยคนสวย มันต้องเจอด่านที่น่ากลัว ตะลึง มีใครอยู่รู้กับมันวะ อืมวะ ไม่ง่ายนะเว้ยตรงเนี้ย อืออืออ่าเออ ดูดิมันจะตายไหม มันมีคนไปแล้วเดี๋ยวมันจะเจอ ตายทุกคนหนีดิ หนูผ่านเยอะแล้วเนี่ยง่ายจัดอะ หนูวางกับดักไว้แอบวางกับดักไว้ด้วยอะ
อืม
วางกับดัก
แล้วตัวเองผ่านยังอ่ะ
หนูผ่านด่านสีแดงแล้วคืออยู่ฝั่งนู้น
อืม
อ้าวมันกระโดดละ โง่โง่มากเลย easy มากเลยนะเนี่ย นายรู้ไหมว่ามัน easy มากเลยฉันวางกับดักไว้แถวนี้ โอเคฉันผ่านนะ รู้ไหมว่าฉันไปวางกับดักไว้แถวนั้น แถวตรงนั้นเลย แกล้งมัน ผ่านด่านไปเลย แม่แต่ว่าฉันไม่ได้อยาก easy บอยมาก easy เอ้า โชเขียวเหรอ นั่นใครอะ ดูดิเล่นกากมากเลย ไม่กดแบนรถตามฉันด้วย ไหนชัดๆเลย ผ่านเลยค่ะ ยากแค่ไหนก็ยังจะผ่านโอ้ โอ้ ยาก เลย ดูดิไปดูคน ม เมื่อกี้กับดักวางไว้ด้วย เมื่อกี้มันโดนกับดักหรือยังวะ ใช่เหรอ เอ๊ะอย่า ไม่รู้โดนกับดักยังหรอ ฮัลโหล เธอได้ยินฉันไหมเนี่ย กลับมาเป็นตัวเองดีกว่า โอ้ นี่แน่ฉันจะคุ อุ้ยอุ้ยยัง ยังไม่เลิก เร็วเร็วอีขึ้นตอนเดียว เราจะลงไปหา สมุด เฮ้ย อีตุยเฟรรี่ อ๋อไม่เฟรรี่แล้วเหรอ โอ้ no no easy จังเลย easy easy ว้า ไม่ตายเหมือนฉันเลยอ่ะ อี น่าอยาก เป็นไร จะตาย เป็นไรนะมันกระโดดตรง ได้ขโมยหัวฉันมา อันนี้คือตัวเราเองแต่ว่าเราแค่กดปุ๊บบุกได้ ใครไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราช่วยกอบเราด้วย เดี๋ยว ก็ผ่านไปดูสิครับ แต่คุณจะกลับไม่ได้นะ บะ ย้อนยังไงวะย้อนย้อนย้อน ย้อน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  ย้อน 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 นี่เป็นโลกแห่งจักรวาล มาดูสิ เออ ป้า หนูตกจักรวาล
อืม
มันยากเกินไป หนูต้องออกแมปแล้วไปเล่นเกมอื่น มันยากจนมันไม่ easy ต่อไปแล้ว มาเร็วมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว